ซูวิน ผู้จอเต็นครับผู้ตุ้ยเนยนิดหน่อย ครับผมให้เขาเล่นกันเต็มที่แล้วผมก็จะพยายามพากท่านะครับแต่ว่าผมไม่ใช่นักพากย์ตัวจริงนะครับผมไม่สามารถจะพากท่าได้ทันเวลานะครับ เพราะนั้นก็ในตอนเริ่มต้นปกติเขาก็จะ ต่อแตะเล่นกันให้ทั่วทุกๆคนก่อนนะครับเล่นง่ายๆก่อนนะครับ ในในการเล่นในเทศกาลที่มันดาเลย์นะครับปกติเขาจะมีเสียงดนตรีด้วยเสียงดนตรีซึ่งเล่นสดนะครับเป็นจะเป็นดนตรีปี่พาทย์ซึ่งจะได้อารมณ์บรรยากาศแล้วจะมีคนพากย์ซึ่งเขามีสไตล์อะไรที่หวือหวาเขาจะพากย์ได้คล่องแคล่วเขาจะแซว ทางผู้เล่นไปด้วยนะครับน้องเปจอครับ รวยจี เยอะดูมหาดูเยอะดูมหาดูเยอะดูมหาดูมันต้องฟลุกแน่ๆเพราะเมื่อก่อนไม่เคยทำอย่างนี้ได้เลยครับ ก็เพิ่งมาทำได้ตอนสวนสราญรมย์นี่เองครับผมคิดว่าคงได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ น้องซูซูวินครับซูซูวิน ซูซูลินเขาจะผลัดเข้าเข้าไปอยู่ตรงกลางวงนะครับเข้าไปโซโล่ตรงกลางวงโดยเพื่อนๆก็จะช่วยกันเต็มที่ในการที่จะส่งลูกคืนมานะครับ การการที่ทุกคนสามารถที่จะเล่นท่ายากๆได้ก็มีความหมายว่าเพื่อนที่อยู่รอบวงเนี่ยจะต้องช่วยกันเต็มที่จริงๆนะครับ อ่าขอเสียงปรบมือนะครับเธอสามารถที่จะโชว์ลีลาได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ใช้ท่าทางที่หลากหลายครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากเปลี่ยนบรรยากาศจะให้มีคนพากย์เป็นภาษาเมียนมาครับเพราะผมไม่ไหวแล้ว You have to speak in Myanmar.
ถ่าย
ถือให้พี่ด้วย
ฮะ
ถือถ่ายเออพี่ไม่สูงพอ
Same same. สวัสดีครับ
မင်္ဂလာပါ Okay, မေဂျိုမေဂျို
ต้องขออภัยครับเพราะว่าทั้งอองบูวินผู้ซึ่งเป็นทั้งล่ามเป็นทั้งคนขับรถเป็นทั้งเพื่อนผมทุกๆอย่างนะครับ พอมาในกรุงเทพปรากฏว่าลืมภาษาพม่าไปเลยครับก็ไม่สามารถที่จะพูดภาษาพม่าได้คล่องอีกแล้วขณะนี้ซาลูกำลังโซโล่ลีลาที่เขาถนัดนะครับซาลูเป็นเจ้าชายชินลงจากมัณฑะเลย์ครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดมาจากพม่าเลยครับ อันนี้เขาผมบอกเขาว่าให้โชว์ลีลาประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอเพราะว่า
ไม่ไม่
เออ
เพราะว่าของบ้านเราเนี่ยพื้นเนี่ยจะแข็งนิดนึงพอพื้นแข็งนิดเนี่ยก็กลัวเขาจะเจ็บตัวขึ้นมาต้องโชว์อีกสิบกว่าวันนะครับเพราะฉะนั้นให้ให้เขาโชว์ลักษณะที่ง่ายๆธรรมดาก่อนนะครับ
โอ้ยนี่เขาเดินสายทั่วประเทศไทยเลยเหรอ
อันนี้ <laughs> ซูซูวินมาเกา
เออ
อ่าอันนี้ก็คือการละเล่นอะไรที่พลิกแปลงไปนะครับก็จะเอาลูกไปติดไว้ตรงซอกคอนะครับแล้วก็โยนให้เพื่อนทำท่าทางซึ่งเป็นท่าชินจีนะครับยากหน่อยจะผลัดกันไปนะครับ มาดูครับแล้วก็ไปติดตรงซอกคอกลับมาทำท่าอะไรเอ่ย มาดูครับ ทุกๆท่าจะยากหมดเลยครับ มาดูจากอูจอเต็นครับ มาดูจากซาลุยอูครับแล้วเดี๋ยวพวกเขาก็จะเปลี่ยนท่าซึ่งยากขึ้นนะ วาย จี ครับเอาไปติดไว้ตรงซอกคอแล้ว วาย จี ครับ ได้ครับปกติถ้าทำครบรอบนะครับจะมีเสียงปรบมือครับเดี๋ยวเราให้ครบรอบนิดนึง ตัวนี้จะได้ไหม วาย จี เดี๋ยวพอครบรอบที่อูจอเต็นเนี่ยปรบมือนี่ละปรบมือโอเคครับเยี่ยมมากเลยครับขอบพระคุณมากเลยครับอันนี้ทำท่าคัดดูครับคัด โอ้ทำได้ไงเนี่ย วู้วู้ วู้ สงสัยฟลุกมึงซาเลโอซาเลโอต้องฟลุกแน่เลย เอาลูกไปติดเอาไว้ครับโอ้ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ slowly ก็คือคือถ้าใครที่อยาก ทำให้เหมือนกับในมันดาเลเลยนะครับก็ถ้าเกิดเรารักใครหรือชอบใครได้ก็สามารถที่จะไปให้ทิปพวกเขาได้นะครับการให้ทิปของพวกเขาปกติก็จะ นำเงินซึ่งเป็นแบงค์นะครับเอาไปกลัดไว้ที่หลังเสื้อนะครับแต่ของเราเราบังเอิญเราไม่ได้เตรียมเตรียมเข็มกลัดเอาไว้อาจจะเอาไปแปะๆหรือเอาไปยื่นให้กับมือก็ได้ครับอาจจะยี่สิบบาทห้าสิบบาทก็แล้วแต่ครับสนุกสนานเราอย่าคิดอะไรมากนะครับก็ถือเป็นธรรมเนียมแต่ว่าต้องเป็นคนที่เรารักเราชอบจริงๆนะเดี๋ยวบางคนชอบทั้งวงไปให้เดี๋ยวหมดเนื้อหมดตัวกันพอดี เปจอครับตัวเล็กที่สุดหนุ่มน้อยเขาเป็นดาวรุ่งที่มาแรงมากในขณะนี้ครับ เขาเป็นดาวรุ่งที่มาแรงแล้วเขาจะสังเกตว่าเขาเล่นซ้ายครับซึ่งจะทำให้ ดูและผิดแผกแตกต่างและมีความสวยงามที่ต่างออกไปนะครับ อ้าวในขณะนี้มีหน้าม้าหนึ่งคนแล้วครับคุณลิขิตครับ แล้วติดก็ไม่ติดอาจารย์ผมจะไปติดที่ซูซูวินหรือเปล่า <laughs> ขณะนี้ทางอู้จอเตนะเขาดูท่าทางจะตุ้ยนุ้ยเอาเขาจริงก็ได้หลายท่าทางนะครับ ขอเสียงปรบมือครับอันนี้เป็นการให้ทิปนักชินลงนะครับเป็นการให้ทิปนักชินลงครับ ขอบคุณมากเลยนะครับอันนี้ให้ ซูซูวินครับ ทางซันเลยโอครับเอาลูกไปติดเอาไว้สักส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะปกติเวลาจะให้ทิปเขาจะเอาไปติดไว้บางส่วนของร่างกาย อ้าวแล้วอ๋อมีมีเข็มขัดมาเรียบร้อยอันนี้เราเตรียมกันมาหรือว่ายังไงครับ เอามาจากบ้านโอ้โหขอบพระคุณมากเลยครับเป็นไปได้ยังไงเนี่ย น้องมาจากมันดาเลย์หรือเปล่าครับ เฮ้ยทำไมรู้ธรรมเนียมดีมากๆเลยครับ โอเคครับ ปกติถ้าเราให้ทิปใครเนี่ยต้องให้คนนั้นเขาทำท่ายากๆนิดนึงเพราะว่าเขาทำได้ใช่ไหมครับ
โอ้โหใหญ่มาก
ใครใครใครที่คิดว่าเข็มกลัดมันเล็กไปนะครับ
เอาของลูกมา
เพื่อนๆเรามีอันใหญ่ครับ อันใหญ่พอที่จะกัดแบงค์พัน ดูเปจอหน่อยครับ เปจอรัวเลยครับ เปจอครัวรัว เราทำครั้งเดียวยังยากเลยครับ เปจอเปจอ รวยจี โยดูมาหาโยดูมาหาดู ถ้าง่ายๆไม่มีทำไมถึงไปทำท่ายากๆอ่ะ อันนี้เขาจะทำท่าเดียวกันนะครับทำท่าสลวยจีแล้วทำล้อกันนะครับ ทำล้อกันนะฮะ เดี๋ยวทาง เขาจะโชว์ลีลานิดๆหน่อยๆเป็นทริคให้ดูนะครับ
อืม
นิดๆหน่อยๆก็ไม่มากครับ
ผมว่า หยุดแล้วก็ถ่ายใหม่แบบเป็นคลิปสั้นๆเลย
ผู้จอเต